วุ้นตาเสื่อมนี่มันก็เริ่มเริ่มจากครั้งแรกเลยที่ที่มันเริ่มมองมันมองมองหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเนี่ยมันมันหายหายไปหายแป๊บแป๊บใหไอ้โกงไอ้กงไอ้ตัวหยักหญ่ตัวจุดดาเนี่ยมันคงไปบังหมอก็บอกอ๋อไอ้นี่มันก็เป็นไปตามวัยนะครับคือถ้าเป็นวัยมันมันมันเสื่อมไปมันวุ้นตามันก็มันเป็นแบบนี้มันไม่มียารักษาสิบกว่าปีแล้วผมว่าจนกระทั่งเมื่อเมื่อสองปีกว่านี้ ถึงถึงได้ถึงได้เกิดปัญหาไอ้ไอ้จอตาเสื่อมเพิ่มขึ้นมาอาการที่ว่าดูทีวีแล้วปรากฏว่ามันมันภาพมันนูนนูนผิดปกติเขารีบไปหาหมอหมอก็บอกว่าเนี่ยจอจอตาเสื่อมและมีจอตาบวมมีการถ่ายถ่ายถ่ายเข้าไปในจอตาออกมาชี้ให้เห็นหมอมันบวมเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรีแล้วหมอว่าตอนนี้ก็คือโชคดีนะที่ที่ที่ คุณเป็นตอนนี้เพราะมันมีมันมียาที่จะฉีดเข้าไปในลูก,กตาได้แล้วสมัยก่อนต้องใช้วิธียิงเลเซอร์ยิงเข้าไปในจอตาเลยและจอตานั้นก็จะทําลายไปเป็นจุดๆตอนนี้นะ,ะว่าโชคดีผมนึกในใจว่ามันโชคดีอะไรวะยะาฉีดยาในตาตาก็จะบอดเนี้ยโชคดีเลยก็โอเคก็คต้องยอมรับหมอบอกว่าโอเคก็คต้องฉีดยาโอเคก็คฉีดก็ฉีด ตอนครั้งแรกนี่กลัวกลัวมากจริงๆออยายายาชายาฆ่าเชือ้อยาชา็ไม่รู้กี่ครั้งนอนก็ใจตุบทับทุบทับอยู่บอกว่าบวมอีกก็ต้องฉีดอีกสรุปแล้วก็คือสองเดือนสองเดือนต้องฉีดหนึ่งเข็มฉีดไปทั้งหมดสามเข็มนะมาฟังบรรยายของของด็อกเตอร์ที่ที่ทีบ่บริษัทเนี่ยผมก็ผมก็รอจนกระทั่งด็อกเตอร์บรรยายเสร็จแล้วผมก็ซักด็อกเตอร์ซัก รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเนี่ยคนเลยซื้อไปซื้อไปทานเลยเขาว่าเขาเอาแล้วมาทางนี้กินยาวเลยต้องกินวุ้นตาเสื่อมนี่มันมันกินแค่สองสามอาทิตย์นะอจุดดำๆอะไรนี่ที่ลอยๆคือก็ก็ไม่รูตอนแรกอะคือพอเจอบางทีเมื่อก่อนเลยพอเจอผนังขาวๆนี่ดูปุ๊บนี่มันก็วิ่งไปวิ่งมาพอมามาดูเอ้มันทำไมมันไม่มีเ็พยายามพยหยามันก็ไม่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 มีไม่เจอ ไม่ได้ไปแจ้งความก็อ๋อคือตอนแรกกาจะไปแจ้งความเงินว่าไอจุดนี้มันไหนก <g ười> ันนี้กลัวเขายังมาสอบถึงด็อกเตอร์เลยว <c oughs> ่าทำยังไงมันหายไปได <c oughs> ม้มันมันตามันสว่างขึ้นอ่ะสว่างแล้วก็อย่างอย่างที่บอกเขามองซับไตเติ้ลในจอทีวีในในจออะไรนี่มันก็จะมีความคมชัดขึ้นค่ะค่อยบอกใจหน่อยว่าเออทานนี้ไป มันก็ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกับพวกเกมี